หยิก นี่ ปล่อยข้านะ ห้ามแตะต้องหน้าของข้าเด็ดขาด หึ เธอรู้หรือเปล่าว่าเด็กแรคคูนไม่เป็นที่นิยมที่สุดน่ะ ฟังเซียว เจ้ารังแกข้า ข้าจะไปฟ้องเสด็จแม่และเสด็จพ่อของข้า เธอให้เงินคุณตั้งมากมาย คุณไม่หวั่นไหวเลยเหรอ ฉันสัญญากับเธอไว้แล้วไง เงินจะมีความหมายอะไรล่ะ ไปกันเถอะ ข้าจะพาเจ้าไปหาเสด็จพ่อเพื่อฟื้นความบริสุทธิ์และความอิสระของเจ้า ขอบพระทัยฝ่าบาท ท่านพ่อท่านฉลาดมาก วันนี้เป็นวันเกิดของสีเจ้าเฮ่อ แถมยังตั้งท้องลูกคู่ของข้าอีกด้วย ยินดีด้วยนะ ข้าขอประกาศแต่งตั้งสีเจ้าเฮ่อให้เป็นหมิงเฟย พรุ่งนี้เช้าข้าจะกลับวัง ขอบพระทัยฝ่าบาท ยินดีด้วยพะยะค่ะหมิงเฟย ยินดีด้วยเพคะหมิงเฟย ข้าจะไม่ยอมให้ทารกในท้องของหมิงเฟยคลอดออกมา เสียงในใจเมื่อกี้มันคืออะไรกันนะ ไม่ว่าจะเป็นใคร ข้าจะไม่ยอมให้นางทำร้ายท่านแม่ของน้องชายที่ยังไม่เกิด วันรุ่งขึ้นหลังจากกลับวัง อืม คำสั่ง แล้วแล้วฉันรวยแล้ว นี่คือป้ายของคุณ ข้าได้เชิญช่างภาพที่ดีที่สุดในเมืองมาซ่อมตามคำสั่งของคุณแล้ว ต่อไป ท่านก็จะเป็นเจ้าเมืองของเมืองปู้เย่ และดูแลความมั่งคั่งทั้งหมดของเมืองปู้เย่ได้ นี่คือป้ายคำสั่งของเมืองปู้เย่ ท่านสามารถเอาไปเอาเงินได้ทุกที่ในที่นี้ ของพวกนี้ให้ซิ่วเอ๋อ ส่วนของพวกนี้ให้พี่ชายที่ชื่ออิงซิ่วเอ๋อ ของพวกนี้ให้ลู่หยานเหลียง ส่วนพวกนี้ฉันใช้เอง ความรู้สึกของการใช้เงินนี่มันดีจริงๆนะ ซื้อมาตลอดทาง อืม ครั้งที่แล้วเป็นความผิดของข้าเอง ที่ข้าไม่ระวังทำให้ภาพวาดของเสด็จพี่รัชทายาทต้องพัง ข้าจะมอบดาบที่ดีที่สุดให้กับเขา เพื่อเป็นการขอโทษเขาดีกว่า ตำหนักคุณหนิง พี่ชายรัชทายาท เอ๊ะ ข้าไม่มีลูกชายที่ไม่เอาไหนแบบเจ้า ออกไปซะ ใส่หัวไป นี่เหยาๆเป็นอะไรไปน่ะ เสี่ยวยันเอ๋อ เจ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ ฮองเฮาอายุยืนหมื่นปี นับวันพวกเจ้าจะยิ่งไร้มารยาทเสียจริง องค์หญิงสามเสด็จมาก็ยังไม่รู้จักรายงานสักคำเลย ข้ามาหาเสด็จพี่รัชทายาท ยันเอ๋อขอบคุณเสด็จพี่ที่ดูแลข้ามาโดยตลอด ข้ามีของขวัญอยากที่จะมอบให้ แต่หน้าของเสด็จพี่เป็นอะไรไปล่ะ นี่ นี่มันคือ เป็นข้าเองที่เผลอหลับไปเนี่ย อืม เสด็จแม่ ร่างกายไม่แข็งแรงต้องพักผ่อนมากๆ วันนี้ลูกไม่รบกวนเสด็จแม่แล้ว ทูลลา อืม ไปเถอะ ท่านพี่ไทจือ เจ็บตรงไหนหรือไม่ ข้ามีน้องสาวดีๆแบบเจ้าดูแล ข้าไม่เจ็บตรงไหนแล้วล่ะ เสด็จพี่ราชทายาท ท่านโกหก เห็นได้ชัดว่าบนใบหน้าของท่านมีรอยตบของฮองเฮาตบหน้า ฮองเฮาเป็นคนตบหน้าเจ้าใช่หรือไม่ ทำไมนางถึงได้ตบหน้าเจ้าโดยไม่มีเหตุผลแบบนี้ล่ะ ไม่ต้องถามแล้วนะ เป็นข้าเองแหละ ที่ไม่รู้ความ ทำให้เสด็จแม่โกรธเนี่ย องค์รัชทายาทนี่คือหยกที่ท่านแกะเองกับมือ คืนให้กับท่าน ฮองเฮาทรงรอคอยให้ท่านตั้งใจเรียน อย่าเสียเวลาในการทำเรื่องไร้ประโยชน์ ท่านอย่าได้คิดโกรธแค้นฮองเฮาเป็นอันขาด ที่แท้ ข้าแกะสลักของที่ต้องใช้หลายวันหลายคืน เพื่อมอบให้กับท่านแม่ในสายตาของท่านแม่เองมันเสียเวลาเปล่าๆอย่างนั้นแหละ เออ หนังสือแค่สิบเล่มนั่นให้เวลาเจ้าสองวันทำไมเจ้าจำไม่ได้ ถ้าหากหมิงเฟยคลอดลูกชายสองคนออกไปแล้ว ตำแหน่งของเจ้าก็จะตกเป็นอันตราย เล่นจนเสื่อมเสียสติไปทุกวันแบบนี้ ช่างไร้ประโยชน์จริงๆ ข้าจะให้เจ้ามอบดาหยกนี้ไปทำไม รบกวนโยนทิ้งไปเลย แต่ว่าชีวิตแบบนั้นยังมีความหมายอะไรกันนะ กรุณาทูลเสด็จแม่ว่า ต่อไปลูกสัญญาว่าจะเชื่อฟังนาง นอกจากเรียนแล้วจะไม่ทำอะไรอีก เอ๊ะ ท่านคิดได้ก็ดีแล้ว ข้าจะโยนทิ้งเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อน อย่าโยน อืม องค์หญิง องค์หญิงสามทรงชอบกระหม่อมก็เอาไปเถอะ ข้าว่าดาประทับหยกนี้สวยมากมอบให้ข้าเถอะนะ ชอบอะไรครั้งหน้าพี่จะซื้อให้นะ ดาประทับหยกนี้แตกไปแล้วไม่มีประโยชน์อะไรแล้วโยนทิ้งดีกว่า ท่านพี่ไทจือ ข้ามีวิธีที่จะทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่สามารถมองเห็นรอยร้าวได้เลยล่ะ ตอนนี้หวันเอ๋อเองก็พูดโอ้อวดเป็นแล้ว <laughs> ข้าเปล่านะ ท่านพี่ราชทายาทจงเชื่อข้าเถอะ ต่อให้น้องสาวของข้าจะบอกว่าเย่เหลียงเป็นคนจัดการข้าก็จะอยู่ข้างนาง ก็ได้ก็ได้ พี่เชื่อใจเจ้านะ อะไรกัน ไม่เชื่อด้วยซ้ำ อ๋อจริงสิ ครั้งที่แล้วข้าไม่ทันระวังทำให้น้ำใจของเสด็จพี่รัชทายาทเสียหาย ข้าขอโทษจริงๆ ดาบเล่มนี้ข้าเป็นคนเก็บเงินซื้อมา ท่านพี่อย่าได้รังเกียจข้าเลยโปรดรับมันไว้ด้วยเถอะนะ ท่านพี่ไปเรียนได้ฝึกศิลปะการต่อสู้เถอะ อีกสองวันข้าจะพิสูจน์ให้เสด็จพี่ได้เห็นเอง รับไว้ อย่างนั้นก็ได้ อืม พี่จะรอดูนะ เร็วเข้าเร็วเข้า จับปลาพวกนี้ขึ้นมาให้หมด องค์หญิงสาม ท่านจับปลาตัวนี้ขึ้นมามากขนาดนี้ไปทำไมกัน ข้าเคยอ่านเจอเคล็ดวิชาลับของปลาฟินิกซ์ในหนังสือโบราณมาน่ะ เป็นวิธีที่จะใช้ซ่อมตราประทับหยก เจ้านี่จริงใจกับองค์รัชทายาทจริงๆ แต่ว่าตั้งแต่ที่สนมหมิงตั้งครรภ์เฮาเฮาก็ทรงอารมณ์ไม่ดี ท่านไปให้น้อยลงจะดีกว่านะ จะได้ไม่ทำตัวเองเดือดร้อน เช่นนั้นข้าก็ไม่ควรทิ้งท่านพี่ไว้คนเดียว ปล่อยให้เขาต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันที่มหาศาลขนาดนั้นเลย ข้าไม่สามารถทิ้งคนที่สำคัญของฉันได้หรอกนะ